สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ พื้นที่ relax ของคอนโดเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการรีวิวเขาเรียกว่าแนวสันเขื่อนบางปูนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับคอนโดของเรานะคะ ทีนี้เราจะให้ชมภาพด้านหลังก่อน ด้านหลังเป็นคอนโดของเรา ตึกที่1ไม่ใช่ของเรานะ ของเราตึกที่2นี่ อันนี้คือคอนโดเรานะ นี่ค่ะ เห็นไหมที่ตรงกับนิ้วชี้ของ Sayrung นี่คือคอนโดเรานะ เดี๋ยวจะ pan ให้ดูวิวด้านหลังนะคะ เป็นวิวคอนโดเนาะ พื้นที่ตรงกลางนี้ที่เป็นลานโล่งๆเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่ของเทศบาล ซึ่ง ก็จะพบว่ามีคนเนี่ยมาหัดขับรถอยู่เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวคอนโดของเรานะคะ คือไมอามี่บางปูเนาะ ดูสิคะมีความน่าอยู่มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้มาดูกันด้านนี้เดี๋ยวเราแพนไปให้ดูรอบๆนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้เป็นปากทางเข้าเขื่อนนะคะ ปากทางเข้าแนวทางสันเขื่อน ซึ่งจะเห็นว่าคนเยอะมากก็คือเขามาพักผ่อนกันนะคะ คนที่บางปูเนี่ยเขาจะมาพักผ่อนกันแต่ของเรามีข้อดีคือคอนโดของเราเนี่ยอยู่แค่นี้เองนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมาใกล้กว่าคนอื่นแล้วก็สะดวกกว่า เดี๋ยวเราก็จะแพนให้ดูนะคะ ก็หน้าปากทางก็จะมีนะคะ ร้านขายลูกชิ้นขายไก่ย่างส้มตำเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราแพนให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือนี่ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้คอนโดของเรา นี่คอนโดของเราเดี๋ยวชี้ให้ดูนี่ อันนี้คือคอนโดของเรานะน่ะอันที่สองอะค่ะ ใช่ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาแพนดูรอบๆเนาะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร ทะเลของบางปูนะคะ กลางคืนนี้จะเปิดไฟสวยมากเลยนะคะ ทีนี้เราจะเข้าไปที่ จุดชมวิวสันเขื่อนบางปูกันนะคะ ไปเลยไป เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อ่ะ ก็ตามมานะคะ ตามมาเห็นพาเที่ยววันนี้ Sayrung พาเพลินนะคะ โอเค นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีร้านขายไก่ย่างส้มตำเยอะหลายร้านมากเลยนะคะ ร้านขายไก่ย่างส้มตำหลายร้านมากเลย ร้านขายลูกชิ้นก็มีหลายร้าน นะคะ เห็นไหมคนเยอะไหม นี่คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปด้านนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปด้านนี้ก่อนดีกว่าโอ้ย sorry เดี๋ยว Sayrung จะพาไปด้านที่เป็นฝั่งร้านอาหารก่อนนะ เพราะว่า ฝั่งร้านอาหารเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปชมวิวร้านอาหารนะคะทุกคนจะเห็นนะ เป็นไงคะ คนเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวนี้ด้วย คนเยอะมาก แล้วก็จะเห็นวิว คนเยอะมาก แล้วเห็นวิวทะเลค่ะ วิวทะเลบางปู เดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวทะเลบางปู นี่ค่ะ ดูเลยนี่ค่ะ นี่คือวิวทะเลบางปูนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็วนกลับมาดูแต่นี่วิวทะเลบางปูนะคะน่าอยู่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะวนมา นี่ วิวทะเลบางปูตลอดแนวเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นจุดรีแลกซ์พักผ่อนทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุดนะคะ ก็จะมีคนมาพักผ่อนที่นี่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็รีวิวนะคะเผื่อเซลุงเกิดที่เช่าคอนโดนะคะเซลุงจะเอาคลิปเนี้ยไปประกอบการรีวิวให้ลูกค้าเนาะ โอเคนี่สวยมากเลยค่ะ นี่เป็นร้านค้าเห็นไหมของขายเพียบเลยซื้อของแล้วก็มานั่งกินคุยกันนะคะ มีทั้งปั่นจักรยานแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ ที่ Sayrung อยู่ได้ยินเสียงประจำนี่ก็จะเป็นบิ๊กไบค์ละค่ะ เป็นถิ่นเขาเลยเห็นไหมตลอดแนวสวยมากเลยค่ะ ตามโค้งเนาะ เห็นไหมคะ เห็นวิวเลยทะเลแล้วก็วิว เรือลำใหญ่ด้วยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมสวยมากเลยเดี๋ยวจะพาไปดูวิวหน้าร้านอาหารนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิวหน้าร้านอาหารกัน เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆนะ นี่เห็นไหม โอเคงั้นเดี๋ยว Sayrung หยุดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราตัดวิวหน้าร้านอาหารใหม่อีกคลิปหนึ่งนะ โอเค อันนี้ให้ชมวิวทะเลให้สะใจกันไปก่อนนะ เป็นไง สวยไหม ถูกใจเลยล่ะคะ นี่เห็นไหมวิวพระอาทิตย์ตกไม่เห็นหน้าคนนะ แต่เห็นพระอาทิตย์ โอเค เรา bye bye กันกับคลิปนี้ด้วยวิวพระอาทิตย์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิวหน้าร้านอาหารนะคะ